ชา
สา
ใช่
ธุเพราะมีท่านแหละจึงมีเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
ได้ฟังเรื่องราวความจริงของชีวิตกันนะครับ มาถึงคำถามนะครับขณะที่กำลังอยู่ไฟทำไมคุณแม่ตายแล้วฟื้น เจ้าหน้าที่มารับไปยมโลกจริงหรือไม่ คือพอตอนเรามาเรียน โรงเรียนอนุบาลนี่ ภาพก็คล้ายๆที่ท่านเล่า
ใช่ค่ะ
เออเนาะหรือท่านไปจริงหรือเปล่า คุณแม่ได้รับคาถาในขณะตายนั้นจากใคร เนื้อความมีว่าอย่างไร ใช่ของสายวิทยาธรหรือเปล่า เราเรียนมาเยอะเนาะ ได้ประเภทคาถาในวิทยาธร จึงทำให้คุณแม่ช่วยเหลือคนได้มาก การช่วยเหลือนี้ดีหรือไม่และ จะทำอย่างไรให้คุณแม่มีแต่พระรัตนตรัยอันนี้สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ติดตรงไหนก็จะไปอยู่ตรงนั้น คุณแม่ของลูกมีคตินิมิตก่อนตายเป็นอย่างไรตายแล้วภายในเจ็ดวันไปอยู่ที่ไหน และปัจจุบันอยู่ภพภูมิใด ลูกๆทำบุญอุทิศไปให้ได้รับหรือเปล่า และมีข้อความอะไรจะฝากถึงลูกๆมั่งหรือไม่ ยายที่เสียชีวิตไปแล้วมารับคุณแม่ไปจริงหรือเปล่า ทำไมก่อนตายแม่จึงไม่ให้ใครแตะต้องตัว
ค่ะ
และบอกว่าเสียท่าเขาเสียแล้ว อืม เพราะเหตุใดคุณแม่จึงต้องล้มบ่อยๆถึงสิบเอ็ดครั้ง
ค่ะ
และเดินไม่ได้สิ่งที่คุณแม่เห็นในขณะเป็นลมหมดสตินั้นเป็นใคร ที่ว่าเห็นแม่ชีเห็นองค์พระอะไรพวกนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามีตัวลูกลูกสาวเคยมีความผูกพันกันมาอย่างไร จึงมาอยู่ร่วมกันเหมือนเพื่อนร่วมสร้างบารมี นะครับ ต่างคนต่างประพฤติพรหมจรรย์กันแหละ แต่เส้นทางเดียวกัน คุณพ่อของสามีเป็นอัมพฤกษ์สองเดือน และเสียชีวิตเมื่อปีสองห้าสามแปดรวมอายุเจ็ดสิบห้าปี คุณพ่อของสามีตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใดทำไมจึงต้องป่วยเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
ความตั้งใจของลูกสาวในการจะอยู่ช่วยงานพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายเมื่อเรียนจบแล้ว คงไม่มี คงไม่มีปัญหาอุปสรรคใดใช่ไหมคะ <laughs> และลูกควรปฏิบัติตัวกับลูกสาวอย่างไรเพื่อประคับประคองให้เขาอยู่บนเส้นทางนี้ตลอดไป ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร และในชาติต่อไปลูกอธิษฐานให้ได้เพศบริสุทธิ์บวชตั้งแต่เด็กจนสิ้นอายุไขในทุกชาติเป็นไปได้หรือไม่ เป็นความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ก็ต้องฟังคุณครูมาใหญ่นั่นแหละมาดูรูปบุคคลที่เกี่ยวข้องครับผม นี่คือคุณแม่จำรัด แตงโสภานะครับ
ใช่
ที่ว่าตายแล้วฟื้นแล้วก็ได้คาถามาเนี่ย แล้วท่านไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ภาพต่อไปครับ นี่คุณพ่อของสามี
ค่ะ
นะครับ พ่อทองตำนานวันซึ่งเป็นอัมพฤกษ์ก่อนเสียชีวิต
ค่ะ
ครับภาพต่อไปครับ นี่คือ เทพบุตรต้องเรียกเทพบุตรแล้วตอนนี้ เทพบุตรบุญเยี่ยมตำนานวันนะครับสร้างบารมีกันมาอย่างไรนะครับ ภาพต่อไปนี่คือความปรารถนาของแม่ ทิพยรัตน์ตำนานวันเด็กอยากให้มาสร้างบารมีเป็นอุบาสิกาตอนนี้ก็ เป็นบัณฑิตอาสาอยู่นะครับเส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนเรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องมาฟังคำตอบจากคุณครูใบใหญ่เรียนเชิญรับชมและก็รับฟังได้เลยครับ
ชีวิตในสังสารวัฏ
ที่คุณแม่ล้มบ่อยๆเพราะ ท่านสูงอายุ เลือดน้อย จึงหน้ามืดบ่อยๆก่อเกษตรกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารจ้ะ ส่วนที่เป็นลมไปแล้ว <laughs> เห็นนู่นเห็นนี่ <laughs> ก็เป็นไปตามความคุ้นของแม่จ้ะ อย่าไปสนใจเลยในเรื่องราวอะไรต่างๆนั้น สามี ตัวลูกและลูกสาว ก็เคยเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันมา แล้วก็ได้สร้างบารมีร่วมกันมากับหมู่คณะแบบกองเสบียง ชาตินี้มาเจอกันอีกก็สร้างบารมีกันต่อไปอีกจ้ะ คุณพ่อสามีที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ก็เพราะเศษกรรมที่ฆ่าสัตว์เป็นอาหาร ตอนสมัยที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมจ้ะ เห็นไหม ตามมาเพราะนั้นเราจะไปคิดตัวเองว่า พระเจ้าสร้างสัตว์มาไว้เป็นอาหารเราไอ้นั่นเราคิดเอาเอง เมื่อตายไปแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังย่อมย่อมอยู่เพราะมีบุญเพียงแค่นั้น ต่อมาไม่ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ จึงทำให้ มีทิพยสมบัติมากขึ้น และสภาพทุกอย่างก็ดีขึ้น อ่อนวัยลงมาจ้ะ ลูกสาวก็เคย มีกำลังบุญรักษาศีลแปด ประพฤติพรหมจรรย์มาในอดีต ชาตินี้ก็สามารถที่จะจะมาสร้างบารมีเป็นอุบาสิกาต่อได้ ถ้าใจปรารถนาจ้า ถ้าลูก คลายความปรารถนาเป็นหญิง ก็ต้องประพฤติพรหมจรรย์และตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย อีกทั้งทำบุญทุกบุญ และอธิษฐานจิตก็จะสมปรารถนา ที่จะได้เกิดเป็นผู้ชาย แล้วได้บวชจ้า โอ้โหนี่เขาจองบวชข้ามชาติกันเลยนะ เพราะนั้นใครบวชชาตินี้อย่าสึกกันนะ ผู้ด้อยโอกาสเขาจองกันข้ามชาติกันเลย จองระยะยาวเลย เอาเรามาดูภาพกัน กัน จริงๆแล้ว ขณะที่ <coughs> แม่อยู่ไฟ ท่านไม่ได้ตาย เพียงแต่เกิดอาการช็อกหมดสติไป ที่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มารับ เป็นเพียงความฝันเท่านั้น ท่านนั้นไม่ได้ไปจริงๆแต่อย่างไร เพราะยังไม่ตาย การที่คุณแม่ ช่วยเหลือ รักษาคน ก็เป็นการช่วยเหลือรักษาคนแบบพื้นบ้าง หายบ้าง ไม่หายบ้าง ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ในการช่วยเหลือรักษากันไป คุณแม่ ก่อนตาย เห็นญาติที่ตายไปแล้วมารอรับ แล้วก็จะพาไปอยู่ด้วย <laughs> แม่จึงสั่งให้ลูกๆนั่งสมาธิล้อมไว้ แล้วก็ไม่ให้ใครถูกตัว คุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วมารับตัว ไปจริงๆนั่นแหละ อุ้ยแต่ยายของเรามารับโอเค ต้องยายเรา อย่างนี้ ที่คุณแม่แม่คนแตะตัวเพราะ กลัวมีใครใครจะมาฉุดตัวไป ซึ่งคุณแม่ไม่อยากไป โดยวิธีการนี้ก็เป็นเคล็ดวิชาอย่างหนึ่งที่ได้ศึกษามา คุณแม่ ตายไปแล้วก็ไปเกิดในภูมิเทวา สายวิทยาธรไปเรียนรู้เรื่องมนต์ต่างๆต่อตามความชอบของท่าน แล้วท่านไม่ผูกพันกับใครเลยนะ ผูกพันกับวิชาอย่างเดียว ลูกหลานไม่สนใจแต่ถ้าส่งบุญมาให้เอาแต่ถ้าจะฝากข้อความไม่มี เพราะนั้นลูกอย่าไปหวังจะได้คาถาจากท่านเลย <laughs> แม่ลูกผูกพัน ที่คุณแม่หกล้มบ่อยๆถึงสิบเอ็ดครั้งเป็นเพราะวัยที่มากขึ้น คนแก่แล้วเลือดน้อยจึงทำให้เป็นลมบ่อยและเป็นเศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร สิ่งที่คุณแม่เห็นในขณะเป็นลมหมดสติเป็นเพราะความคุ้นเคยของท่าน นี่ยังดี ตัวลูกสามีและลูกสาว เคยสร้างบารมีด้วยกันมา และอดีตชาติเคยเป็นสามีภรรยากันมาและเป็นครอบครัวนักสร้างบารมี คุณพ่อสามีเป็นอัมพฤกษ์สองเดือนและเสียชีวิต เพราะกรรมในอดีตชาติ เกิดในสังคมเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่า ตายแล้วไปอยู่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง เรื่องราวในหมู่บ้านภูมิเทวานี่น่าศึกษาทีเดียวแหละ คล้ายๆกับชีวิตบนพื้นมนุษย์ต่างแต่ว่าไม่มีการทำมาหากิน แต่ก็มีเรื่องราวที่ น่าศึกษาทีเดียวนะ มีครอบครัว มี จีบกันมีคุยกันสนทนากัน มีการครองเรือนมีการสู่ขอไปมา โอ้ยน่าศึกษามากเลย มีการ อะไรวิวาเหาะมั่ง อะไร อย่างเงี้ย คือไปอยู่ด้วยกันเลยไม่ต้องสู่ขอก็มี มีการทะเลาะกัน ชิงรักหักสวัสดเหมือนคล้ายๆในเมืองมนุษย์ การเกิด มีได้ตั้ง สี่อย่างเนี่ย เกิดแบบโอปปาติกะชราพุชะสังเสทชะอะไรพวกนั้น อันดชะ และแต่ว่าเป็นภูมิเทวาสายไหน เนี่ยน่าศึกษา แปลกดีเหมือน น่าศึกษานะ คล้ายๆมนุษย์นี่แหละ แต่ว่าอายุเขามัน ยืน ยาวกว่า เอาไว้วันหลังทำแอนิเมชันมาให้ดูกันเลยดีกว่า โอ้โหน่าศึกษาทีเดียว น่าศึกษามาก แต่ตอนนี้แอนิเมชันพุทธวัตร ไปได้เยอะพอสมควรแต่ว่า ยังต้องลงรายละเอียดอีก ที่จับตอน ตั้งแต่พรหมมาประกาศล่วงหน้าหนึ่งแสนปี ให้มนุษย์ทราบเนี่ย ไปอีกแสนปีเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะบังเกิดขึ้นโกลาหลหนึ่ง โอ้ พรหมมาในลักษณะไหนเนี่ยก็น่าศึกษา ได้เห็นกัน เพราะนั้นพระบรมศาสดาของเราเนี่ยบังเกิดขึ้นนี่ กับโกลาหลทีเดียวจะต้องบอกกล่าวกันล่วงหน้าไปเป็นแสนปี อีกแสนปีข้างหน้าให้เตรียมตัวไว้ให้ดีสั่งสมบุญไว้ จะได้ไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ท่านจะมาบังเกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดการประชุมในเทว สภานั่นนะ มันจะมีเรื่องราว โอ้ดีจังเลย ลูกสาวเคยสร้างบารมีมามากพอในการที่จะรักษาศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์ได้ ให้ลูกประคับประคองให้ดี ให้ลูกปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกายและอธิษฐานจิตอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถเกิดเป็นผู้ชายได้บวชตั้งแต่เด็ก จนหมดสิ้นอายุขัยตามความปรารถนาจ้า
สา
สาธุ
ธุ เป็นไงครับคำตอบคุณครูใบใหญ่ชัดเจนไหมครับ
ชัด ชัดรู้สึกลึกด้วยค่ะ
<laughs> ลึกด้วย
<chuckles> คมชัดลึก
ลึกเกินด้วย
ค่ะ ใช่ หลายหลายชั้นมากเลยค่ะ ลึกเกิน
เอาเอาเอาชั้นนี้ก่อนชั้นที่ว่า
<chuckles>
พ่อของสามี
ค่ะ
ซึ่งเป็นแค่คำถามไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เล่าเรื่องราวเลยแค่ถามว่าพ่อสามีเป็นอัมพฤกษ์สองเดือนแล้ว
ค่ะ
เสียชีวิตเพราะอะไรยังไงทำไมต้องเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
คำตอบก็คือ
เลี้ยงสัตว์เอาไว้ค่ะ
แล้วเคยเห็นกัน
ไม่เคยค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ได้เจอกับเทพบุตรเนี่ยนะคะ
อ่า
บ้านเขาจะไม่มีการทำอะไรแล้วอะค่ะ
เออ
คือมีที่ดินมีที่นาก็ให้เขาเช่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยู่แบบสบายแล้ว
สบายคือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
แต่พอคำตอบมาอย่างนี้เลยต้องถามใช่ไหมครับ
ก็ หาก็เลยงงก็เลยถามเขาอะว่าตอนก่อนเนี่ยเคยไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงมากๆด้วย เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
เนี่ย เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่และในภาพก็เป็นหมูด้วย
ค่ะ ใช่ เหมือนยังกับเห็นเลย <laughs> ค่ะหลวงพ่อรู้ได้ยังไง
โอ้โห ท่านรู้ได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ทึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่ที่แหมน่าเสียใจเนาะเรารักท่านมากเลย
<chuckles>
ไม่คิดถึงเราเลยคุณแม่
ค่ะ จริงๆตรงนี้นะคะก็ไม่ได้ถามท่าน
อืม ครับ
นะคะ ใจลึกๆก็คือเอ่อได้แต่อยากรู้ว่าเอ่อคุณแม่เนี่ยไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะพยายามทำบุญหลังจากที่ท่านเสียแล้วก็ทำบุญอีก
ครับผม อืม อืม
กะว่าจะเอาบุญช่วยมากๆ
ครับผม
แต่พอคำตอบมาเนี่ยรู้สึกมันคลายลงไปได้เยอะเพราะว่าคุณครูไม่ใหญ่บอกว่าไม่ได้ผูกพันกับใครสักคนเลย <chuckles> แถมแถมยังไปนั่งเรียนต่ออีก
คนเลย ให้ให้ไปก็เอา
เอาแต่ไปเรียนต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าได้บุญนี้ก็จะไปเรียนวิชานั้นแหละ
<chuckles> ใช่
ก็จะไม่เอาไปทำอย่างอื่นหรอก
ค่ะ
เออ
แปลกมากเลย <chuckles>
<laughs> เออ
ค่ะ
ไม่นึกถึงเราเลยแต่แต่ให้บุญเอา
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อืมแต่บุญไปให้เอา
ใช่
เออเนาะ
แปลกนะคะ <chuckles>
ความผูกพัน
อืม
แล้วแล้วคุณยายก็ก็อย่างนั้นจริงๆอืม
ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า จะเป็นความจริงไปได้ว่า เพราะว่าก่อนที่คุณแม่จะเสียเนี่ยค่ะ เขาก็จะมา มาเหมือนกับมาเข้าพี่สาวอะ
ครับผม
ซึ่งคนใกล้ชิดเนี่ย
อืม
เข้าบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็จะมาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวเขาจะไปเอาดูแลเองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าหลายๆครั้งเลยจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ ที่มาเอาไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วยาย มีเรื่องพวกนี้หรือเปล่ากระทงกระทงคาถา
คุณยายไม่ทันค่ะ
ไม่ไม่ทัน
ไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าเกิดมาก็ไม่เห็นหน้ายายเห็นปู่ย่าตายายไม่เห็นแล้วค่ะ
อืม โอ้แต่เห็นเห็นนี่คือแม่
ค่ะ
โอ
แล้วคุณแม่ก็ไปแอบเรียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบด้วย
้ <laughs> ไม่ได้ร่วมกัน
<chuckles>
อืม
ค่ะ
แต่ได้ได้ก็คิดว่าเออถ้าผูกพันกับอะไร
ค่ะ
จริงๆก่อนอย่างที่ที่เราเล่าตอนแรก
ค่ะ
บุญของท่านก็ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับตั้งแต่
ค่ะใช่
สถาปนามหาธรรมกายเจดีย์เลย
ค่ะ
หลวงปู่เอ่ยเสา สภาเอ่ยอะไรเอ่ยองค์พระเอ่ยนี่บุญเยอะทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วจำได้นะคะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนน่ะค่ะเห็นคุณแม่เนี่ยตื่นมาใส่บาตรทุกเช้าเลย
อืม เออ
ก็มีความคาดหวังว่าน่าจะดีกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย <chuckles>
อืมเพราะความผูกพัน
ใช่
กับวิชา
ค่ะ
แท้ๆเลย
<chuckles>
มันเลยไปปิดกั้นตรงนี้ทำให้
อืม ค่ะ
บุญไม่ส่งผลเท่าที่ควร
ค่ะ
แล้วก็โอ้โหนานด้วย
นาน
เพราะว่าไปเรียนต่อ
ค่ะ
อืม
ยัง ยัง ยังสงสัยว่าเมื่อไหร่ <chuckles>
ก็รอลูกแล้ว <laughs> รอลูกรอลูก
แต่ <chuckles> คง <chuckles>
แล้วคำตอบที่โดนใจ
ค่ะ ค่ะ
คือก็เราถามเรื่องลูกสาวอะเนาะ
ใช่ <chuckles>
คุณครูพ่อใหญ่ตอบโดนใจมากเลย
ค่ะ
นั่นตอบยังไงครับ
อืม ท่านบอกว่า ตกลงคุณลูกอยากเป็น อุบาสิกา หรือว่าเป็นความคิดความอยากของคุณแม่กันแน่อะไรประมาณนี้
แม่คิดหรือลูกคิด
ใช่
<laughs>
<chuckles> ท่านก็จริงๆท่านเหมือนกับว่าท่านรู้ว่าในในเคสที่เราเขียนมาเนี่ยท่านเดาออกหมดเลยว่า
อืม
ท่านท่านคาดท่านรู้ด้วยตัวท่านเองว่าเราเนี่ยจุดไฮไลท์ของเราแต่ละจุดคืออะไร
อืมอืม
แต่เราไม่ได้มาเป็นตัวหนังสือให้ท่านทราบด้วยซ้ำ
ไม่ได้เล่าตรงนี้ให้รายละเอียด
ใช่ค่ะ อย่างเกษตรกรรมเนี่ยค่ะไม่ได้เล่ามาเลยไม่ได้เขียนเลยนะคะในเนี้ย
อืม อืม
ไม่มีคำว่าเกษตรกรรมเลย
อ่า
แต่ท่านบอกว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
มา อื
เกี่ยวกับเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ
ม อืมแต่ก็อุ่นใจว่าเออเขาก็ทำของเขามาพอสมควร
<chuckles> ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า จากการที่เขาเอาบุญด้วยเรียนด้วยนี่ส่งผลให้การเรียนเขา
ค่ะ ก็
ไม่ธรรมดาเลย อันนี้อยากให้ขยายนี่เพราะว่าคนที่มีลูกมีหลานนี่จะได้เป็นแง่คิดว่า
<chuckles> อือฮึ ค่ะ
จริงๆแล้วเราต้องนำเขามา สั่งสมบุญตั้งแต่เยาว์วัย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ค่ะก็อย่างลูกสาวเนี่ยค่ะก็เริ่มตั้งแต่พอเรารู้จักหลวงปู่หลวงปู่นะคะคุณครูไม่ใหญ่แล้วก็คุณยายปุ๊บเนี่ยค่ะก็มีความเชื่อมั่นท่านใช่ไหมคะก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องปลูกฝังตรงนี้ไว้กับลูกเราเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะอยู่กับเขาแล้วไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ต้องให้เขามีที่พึ่งไว้ในใจ
ครับผม ครับผม อืม ครับผม ครับผมอืม
ก็คือให้เขารักคุณยาย
ครับผม
ค่ะ
อืม
จากนั้นก็สมมุติว่าก่อนจะไปโรงเรียนก็จะบอกว่าหนูไหว้คุณยายแล้วยังมีรูปคุณยายอยู่
อืมเออครับผมครับ
ค่ะ เขาก็จะต้องไหว้ทุกวันเข้าบ้านกลับมาปุ๊บก็จะต้องยกมือไหว้คุณยายที่รูปก่อน
คือก่อนแรกๆก็ไม่รู้หรอกแม่ไหว้ก็ไหว้
ไม่รู้ ค่ะพอบอกให้ไหว้เขาก็ไหว้พอตอนหลังมาก็เขาก็จะไหว้เป็นนิสัย
อืม อืม
นะคะพอทำอะไรก็จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าใจเขาเริ่มเถียงหรือว่าเริ่มใช้คำพูดไม่ค่อยดีปุ๊บก็จะบอกว่าเนี่ยนั่งธรรมะน้อยรู้เลยหนูไม่นั่งสมาธิใจหนูเป็นอย่างเงี้ย
เออ อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านนี่ตอนหลังมาจะไม่ได้ดูละครไม่ได้ดูหนังดูอะไรเลย
ม ดูแต่ ดี เอ็ม ซี
ดูดี เอ็ม ซี ค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็มันระยะยาวมันได้ประโยชน์ระยะยาวใช่ไหมคะค่ะ
<laughs> อืมครับ ครับผมอืม
แล้วก็จะบอกเขาว่าให้เขาเนี่ยนั่งสมาธิและทำการบ้านของคุณครูไม่ใหญ่
อืม
ตื่นเช้าปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องบอกเลยว่าพอลุกขึ้นนั่งปุ๊บเนี่ยต้องให้ทำการบ้านก่อนเลย
ครับผม
ค่ะจนทุกวันนี้บางทียังต้องแกล้งๆโทรถาม
ครับแกล้งโทษครับ
ทำอยู่หรือเปล่าว่ายังทำการบ้านอยู่ไหม
และผลจากการนี้ก็มาเป็นอาสาสมัครรับบุญนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็
การเรียนของเขา
ก็ไม่เคยตกคือการการเรียนเนี่ยค่ะก็อยู่ในระดับดี
อืม อ่า
ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่เยอะเลย
เออ
ค่ะแล้วก็ไม่เคยไปเรียนพิเศษไม่ต้องไปเสียเงินเรียนพิเศษเลย
แล้ว ไม่ต้องไปติวไปเกมอะไรก็เรียนปกติ
ค่ะ ค่ะพอถึง
มารับบุญปกตินี่แหละ
ใช่พอพอวันศุกร์ปุ๊บนะคะก็จะมา มาอยู่ธุดงค์กันมานอนวัดกัน
อ่าครับ อ่านาบัต
เขาก็ไม่เห็นต้องไปเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนเย็นนะคะก็
อืม
ก็เรามีความเชื่อมั่นว่าบุญนี่แหละที่จะช่วยเขาได้
โอ้
แล้วก็ถ้าเขาไม่มาสักอาทิตย์หนึ่งสมมุตินะคะ
ครับ
บุญคุณพ่อคุณแม่ได้เพิ่มแต่ลูกไม่มาลูกก็บุญน้อยกว่า
อ่า
เราก็จะห่วงเขาเราก็ต้องเอาเขามาด้วย
อื
ค่ะ <laughs> ก็คิดอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเราตอนนี้ก็คืออธิษฐานแล้วว่าต่อไปเราก็จะไม่ใช่สภาพแบบนี้ละ
ม <laughs> อืม อืม
เราน่าจะเป็นพี่น้องหรือเป็นเพื่อนกัน
เป็นนักสร้างบารมีด้วยกัน
ค่ะแต่ไม่ใช่สภาวะ